ครับสวัสดีนะครับนนทชัย อยากแก้มือวันฉลองมากครับนะครับผมนนทชัยก็เคยแพ้ผมมาสองครั้งนะครับผมเตะก้านคอยกห้าด้วยนะครับเย่ <laughs> ไปแก้มือใหม่ที่ลุมพินีนะครับก็ พี่หลองก็ชนะอีกนะครับนะนนทชัยก็ตอนนี้ก็ชนะโยธินด้วยนะครับนะขึ้นมาก็เป็นต่อเป็นรองด้วยแพ้ โยธินแพ้ไปนะครับวันนั้นพี่ก็อยู่โยธินนะก็เล่นโยธินไปนนทชัยก็เป็นนักมวยซ้ายนะครับนะ สมัยนั้นก็เขาฮอตมากนะครับร้อยสิบห้าร้อยสิบหกก็มีตัวปราบเลยเจอผมเข้าไปก็สมัยนั้นเนาะก็พูดยากอยู่ผมก็ปราบหมดนะไม่ว่าจะเป็นพันพยัคฆ์ไม่ว่าจะเป็นก้าวกระหลัดไม่ว่าจะเป็นสปินเตอร์นะครับผม เซตผมหมดแล้วผมตีหมดแล้วสวัสดี ซุปเปอร์เก่งด้วยนะครับผม ของเสี่ยสมานนะครับผมก็เสี่ยสมานก็เป็นคนที่ผู้ใหญ่สุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับผม สวัสดีเพชรเมืองชนด้วยไปต่อย ด้วยสิพี่เอามาดิทักมาดิเดี๋ยวเสนอลุงวินไปเพชรเมืองชนนะครับค่าตัวเยอะนะค่าตัวเขาให้ดีมากแล้วก็เลทก็ยังเปิดด้วยเป็นบางคู่มีคู่พี่คู่เดียวมั้งครับผม แล้วผมเชื่อว่าคู่ของผมก็จะเปิดเชื่อไหมว่าครับผมสปอนเซอร์ที่ผมปักไว้เลยออโต้จุดอาวันการเงินมั่นคงอัดฉีดผมหนึ่งแสนบาทนะครับผมหนึ่งแสนบาทเงินสดๆเลยครับผม แล้วก็คุณบอยนะครับผม บอยแฟนคลับนี่แหละครับผมเป็นคนที่น่ารักมากครับผมเขาบ้านได้หรือบอกเขาได้แล้วครับผมให้ผมอีกหนึ่งหมื่นบาทให้พระผมอีกนะครับสี่หมื่นบาทเดี๋ยวให้ดูพระนะครับ หลวงปู่ผางนะครับเด้อหลวงปู่ผางนะครับหลวงปู่ผางสวยมากนะครับนี่ นะครับ เหรียญนี้ก็ถ้าตีเป็นราคาก็นะครับไม่ต่ำกว่า สามสี่หมื่น บาทนะครับหรือว่าไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น บาทหลวงปู่ผางนะครับ ตอนนี้อาชีพผมล่วงหน้ามาแล้ว หนึ่งหมื่น บาทและกลุ่มสุดใจไฟที่แล้วก็อาชีพผมอีกไม่ต่ำกว่า สองหมื่น นะครับนี่ หลวงปู่ผางนะครับเด้อเนี่ย ขนาดแพ้ยังเอ้ยเสมอไฟเมื่อกี้ยังให้มานะครับแต่ตอนนี้อาชีพมาแล้วขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับ ให้มา หนึ่งหมื่น บาทแล้วแล้วก็ออโต้อาชีพมาแล้ว หนึ่งแสน บาทเหมือนเดิม <laughs> การเงินบันคงที่ปักหมุดไว้ละดีดีออโต้ก็ได้นี่ครับสีไส้เสียเพิ่น นะครับเขาอยากให้มีกำลังใจวันฉลองนะครับอยากให้วันฉลอง สวัสดีพี่ตีพ่อบ่ลืมเด้อพี่ตีเด้อสุกวันที่ห้าครับผมพี่ตีก็จะได้เชียร์พี่ตีเด้อพี่ตีเด้อ ยังขายพระแล้วตีครับ <laughs> ว่าขายพี่ตีครับอันแฟนคลับเพิ่นให้มาครับนี่ ราคาองค์นี้ก็สามสี่หมื่นบ่ได้พี่ตีครับบ่ลืมเด้อพี่ตีเด้อสุกวันที่ห้าครับผม นี่พี่ตีพี่ตีก็น่ารักครับหลวงปู่ผาง นะครับเหรียญงามครับผมพอสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับสององค์องค์แรกก็ประมาณนี้ครับไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะครับผมก็ขายได้ครับก็ ถ้ามีเงินก็ถ้ากาบอลเขาก็จะไปเลี่ยมทองเด้อให้กาบอลเขาเด้อหลวงปู่เอ้ย หกตัวเจ็ดตัวพันสองพันนะครับเนาะ ปล่อยเลยอาจารย์ครับไม่ปล่อยครับคุณรอยยิ้มนักสู้ครับผมไม่ปล่อยนะครับนะก็พี่เขาให้มาและเขาก็คุณบอยอาชีพมาแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับเขาไม่เล่นการพนันนะครับแต่เขาให้ให้พวกอยากให้วันฉลองสู้ๆนะครับ แล้วก็ออโต้จุดอาวันนี่ครับที่ปักหมุดไว้รายการเงินมั่นคงมาอาชีพผมมาแล้วหนึ่งแสนบาทเพื่อให้วันฉลองสู้ๆนะครับตอนนี้ ต่อยน้ำหนักนะครับผมไม่ใช่หกสิบกิโลนะครับชกน้ำหนัก ห้า ห้าสิบครึ่งนะครับผมห้าสิบแล้วก็อีกครึ่งกิโลเพราะว่าเขาทำไม่ได้เขาตัวใหญ่นะครับเขาบอกว่าเขาลดบ่ไหวเขาขอซ้ำนี่นะครับนะ ขอแค่ลงลงมาอีกครึ่งกิโลแต่ผมว่ามันก็เหมือนเดิมเพราะว่าชั่งวันหนึ่งชกอีกวันหนึ่งนะครับมันก็ ไม่เท่ามันก็ไม่เหมือนมวยไทยแบบว่าชั่งวันนี้ชกตอนเย็นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ บอกพื้นแสงมณีแน่ครับผมแสงมณีก็เป็นน้องที่น่ารักนะครับแสงมณีก็ แต่ผิดอย่างเดียวแสงมณีเป็นคนชอบหลอยซี่นะครับหลอยซี่เมียซาบ้านนะครับนะ <laughs> ไม่เหมือนตะวันฉายตะวันฉายก็ เสียตัวละกี่บาทครับเสื้อนะครับผมเสื้อ นี่ครับทักไปในแฟนเพจแฟนเพจค่ายมวย พี เค นะครับแต่ของผมซื้อมาผมไว้แจกแฟนคลับในกลุ่มนะครับเนี่ย นะครับคนไหนที่ทายถูกหวยนะครับคนไหนที่ทายถูกหวยในกลุ่มผมก็จะให้นะครับแล้วก็ตอบคำถามผมเล่นแบบพี่แบบน้องนะครับสวัสดีน้องลาเอ่อพลอยพันล้านด้วยก็เป็นน้องที่น่ารักอีกคนหนึ่งนี่ผมจะแจกผมจะแจก สำหรับในกลุ่มผมนะครับกลุ่มผมก็แอดเข้ามาได้ในกลุ่มผมนะครับกลุ่มผมไม่ไม่ได้เล่นอะไรการพนันเลยครับแต่อยู่ในกลุ่มวันฉลองนะครับมีสองร้อยเกือบสามร้อยคน นะครับก็แอดเข้ามาถามผมได้เดี๋ยวผมจะให้ ไอ ดี ไลน์นะครับอยู่ในกลุ่มก็จะแจกเสื้อแจกอะไรกันนะครับนะ บางทีก็จะแจกอยู่นะครับเล่นแสงมณี เล่าเล่าเรื่องเหรอครับเล่าเรื่องแสงมณีครับคุณโต้งนะครับแสงมณีก็ มีผู้หญิงเยอะแยะไปหมดนะครับผม แล้วก็ส่วนมากแสงมณี เด็กเยอะนะครับแสงมณีแอบกินคนนั้นแอบกินคนนี้นะครับแอบซี่คนนั้นคนนี้แต่ก็ไม่เหมือนได้แสงอาทานนะครับตอนนี้ก็ติดดอกเหมยรักดอกเหมยรักเมียแหละนะครับก็ถือว่าดี นะครับบาปกรรมมันมีนะไอ้แสงอาทานนะมึงจะพูดว่าอย่างโน้นอย่างนี้กูนะมึงพูดกูได้นะแต่แต่เวลากูพูดมึงมึงอย่าเครียดกับกูเด้ คำว่าดอกลอยมันบาปกรรมนะเว้ย กับพวกที่ปล่อยเงินดอกเงินกู้ร้อยละยี่ร้อยละสามนี่นะผมบอกคำเนี้ยบาปกรรมมันมีจริง <laughs> แต่ก็อย่าไปว่าเขาเลยเราไม่มีเราก็เอากับเขาเนาะ <laughs> ไอ้พวกนี้แต่ก็ใจเย็นบ้างไอ้พวกเงินดอกเงินกู้นะครับนะ <laughs> ว่าน้ำยากกันหรอกครับพวกนี้เนาะครับเนาะเราไม่มีเราก็เอากับเขาสำหรับคนเล่นนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าไปยุ่งเลยดีกว่ากับพวกเงินดอกเงินกู้นะครับนะรายวันยิ่งจุกเลยนะครับสำหรับพวกนี้ โทรมา โทรมาแม่มึงโทรมาแม่มึงทีละยี่สิบสามสิบสายกูก็รู้อยู่บางทีมันก็ไม่ใช่นะครับนะ โทรโทรมีรายการแล้วครับวันที่ห้านะครับเจอกับฝรั่งนะครับตัวเดิมนะครับนะไฟนี้กัดฟันแน่นๆโอ้มึงจะถอยจะถอยไม่ตกใจแล้วนะครับนะไม่ได้ชกเกือบปีอ้วนเกินนะครับนะ <coughs> พ่อประลานว่าสาวพม่า ข้างค่ายยังเสียดแสงมณีครับแสงมณีนี่คือว่าเป็นนักมวยที่รูปร่างดีนะครับแต่ชอบหลอยซี่เมียคนอื่นนะครับสวัสดีน้องชายคนหนึ่งครับผมลำมุนลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้านะครับผมก็เป็นน้องที่น่ารักเป็นยอดมวยอีกคนหนึ่งนะครับนะ เตะซ้ายต่อยซ้ายยืนนิ่ง นักมวยที่โยกนะครับต่อยกับต่อยกับแสงมณีก็โยกกันไปโยกกันมาจนระฆังหมดยกนะครับ <laughs> โยกกันอยู่นั่นแหละยังไม่เตะกันเลยเตะกันยกหนึ่งสามที ก็ระดับยอดมวยฝากคิดถึงเฮียตีด้วยนะครับเฮียตีไม่ว่าใครจะว่ามองแกยังไงผมก็ขอบคุณเฮียตีนะครับตอนที่ผมเป็นโควิด ส่งข้าวผมตั้งหลายวัน เออลองกินทุเรียนไหมเฮียไม่เป็นไรครับส่งให้แก๊ปส่งไปให้ผมนะครับนี่คือพระคุณคนไหนที่คนมีพระคุณเราจะไม่ลืมบุญคุณนะครับอย่างเฮียตีผมไปเอาไกลไม่ว่าจะเป็นแกก็น่ารักครับผม บางคนจะว่าแกอย่างโน้นอย่างนี้บางทีก็อาจจะเป็นเพราะผลประโยชน์หรือยังไงผมก็ไม่รู้นะบางคนจะว่าแกที่ว่าทำเด็กนักมวยบางทีที่ความรุนแรงอะไรบางทีผมก็ ขอไม่พูดอะไรเยอะนะครับแต่ผมสำหรับผมเฮียตีก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะครับตอนผมติดโควิดเมื่อสองปีที่แล้วแกก็ยังดูแลผมอะไรผมอยู่พักหนึ่งนะครับผม ทักมาทายเล่นหายยังว่าร้องหายยังแกก็ แกถือว่าโอเคนะครับผม แล้วก็ อ่ะพูดเรื่องใหม่นะครับนะเอาเรื่องใหม่เรื่องใหม่ สวัสดีก้าวหน้าด้วยเข้ามารับชมนะครับก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้านี่ก้าวหน้านะครับผมก้าวหน้าก็ตอนนี้ดูบอลอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ ก้าวหน้าก็เป็นระดับยอดมวยคนหนึ่งนะครับผมนะสวัสดีเพชรลุงด้วยนะครับอุตส่าห์คิดถึงนะครับเพชรลุงตอนนี้ก็ฉายาไอ้หำสีดนะครับหำยาวมากนะเป็นนักมวยที่ยาวใหญ่มากนะครับนะ ก็ <laughs> มีลูกหนึ่งแล้วนะครับ มันจะทะลุก็ไม่ทะลุนะครับลุ่มๆดอนแต่ก็ค่าตัวหนึ่งแสนบาทนะครับอยู่ตั้งแต่น้ำหนักมันสิบหกกิโลนะครับอยู่ศิษย์สน้องนะครับ พี่ชายสิบแปดกิโลนะครับพ่อเขาเอามาอยู่ศิษย์สน้องสมัยก่อนนะครับตอนผมอยู่ศิษย์สน้องตอนนั้นผมอายุยี่สิบสองปี นะครับเพชรลุงก็ประมาณสิบสามเอ้ยไม่ถึงสิบสามนะครับ นะครับเพชรลุงน่าจะประมาณอยู่ปสองหรือปสามแล้วนะครับพ่อเขาขับรถมาเอาลูกมาขายห้าหมื่นบาทสมัยก่อน <laughs> นะครับ ก็เหมือนจะทะลุก็ไม่ทะลุล่าสุดก็ต่อยคู่เอกโดนหมัดชัยล่าตีลังกานะครับผมตีลังกาไป ก็เป็นน้องที่น่ารักอีกคนหนึ่งให้นนทชัยแก้มือครับผมคือว่าผมผมไม่ไหวนะผมสู้น้องไม่ได้หรอกครับนะ เราก็พูดแบบหลักความจริงอาจจะแซวกันได้นะผมนนทชัยก็ สมัยผมมันฮอตนะครับสมัยช่วงที่ผมยังยืนระยะได้อยู่ นนทชัยก็เป็นดาวรุ่งผมก็คิดว่าผมเตะเตะเตะก้านคอนะยกห้า <laughs> เปี้ยงแล้วเปี้ยงไปแล้วเปี้ยงแล้วซ้ายกับซ้ายแล้วมันยินซ้ายยินซ้ายคูคูคูซ้ายซ้ายหวดไปเลยเหรอครับผม พรุ่งนี้ไปดูแมนยูไหมครับไม่ได้ไปนะครับนะครับก็ไม่มีบัตรแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับ <laughs> <laughs> อยู่ปหกครับบัดนี้ส่วนเพชรลุงนี่น่าจะสิบเอ็ด สิบสองปีนะสมัยนั้นเนาะนะครับ เว้ยมึงเป็นบ้าวะไอ้เพชรลุงสมัยนั้นมึงน่าจะอยู่ประมาณปสองหรือปสามก่อน มึงอยู่สี่สองหกปีจนมึงอายุสิบสอง สิบสามมึงค่อยย้ายมา มึงเมาหมัดปะนี่ไอ้ห่า นะครับเพชรลุงสมัยนั้นน่าจะอยู่ปสองหรือปสามนี่แหละ ตอนอยู่สี่สองตอนนั้นผมก็แค่ยี่สิบสามปีนะผมมาอยู่กับมันแค่หกเดือนเอง ห้าหกเดือนเองครับ ชิมรวยซ้อม พี เค หรือเปล่าครับอันนี้ไม่นะครับนะก็ไม่เห็นนะครับนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เข้าค่ายเลยนะครับผม นะครับยังไม่ได้เข้าค่ายมวยเลยนะครับส่วนคนไหนซ้อมไม่ซ้อมผมก็ยังไม่ได้เข้าไปค่ายเลยนะครับแค่ไปถ่ายรูปผมก็ไม่ได้สังเกตครับเพราะว่านักมวยเยอะมาก นักมวยเกือบห้าสิบหกสิบคนไม่รู้ใครเป็นใครทั้งต่างชาติทั้งคนไทยนะครับนะสี่สิบห้าสิบส่วนมากต่างชาติก็เยอะนะครับ ไอแสงสถานกลัวเมียไหมแสงสถานกลัวเมียทิ้งนะครับกลัวอย่างนี้กลัวดอกเหมยเลิกนะครับเพราะว่าดอกเหมยก็ตัวเลขก็เยอะเขาเป็นนักร้องนะครับเนาะ ส่วนแสงสถานก็สบายแล้วนะครับปล่อยเงินดอกรายวันก็สบายแล้วโสภาแล้วนะครับ กูจะบอกไว้นะบักแสงสถานบาปกรรมนี่มีจริงนะมึงนะมึงจำไปแล้วมึง พวกปล่อยเงินกู้นะบอกไว้เลยในในกลุ่มเนี่ยนะครับผม บาปกรรมมันมีจริงนะ ไอ้พวกปล่อยเงินกู้แพงๆเนี่ย <laughs> ผมก็กู้เขาเหมือนกันแหละครับ <laughs> ไอไปเบิ้งบอลปะครับมื้อไม่ได้ไปนะครับนะเพราะว่าผมก็ บอมีเงินซื้อหรอกครับขอดูไลฟ์สดนี่แหละนะครับชอบอยู่ชอบบอลอยู่คุณครูยิ่งชอบลิเวอร์พูลมากนะครับผมนะ เอฟ ซี ครับวันฉลองขอบคุณครับนะครับมาก็มาพูดคุยก่อนนอนสักหน่อยนะสวัสดีครับผมมวยหูวัฒนะ อันนี้ครับผมทวีศักดิ์เล็กนะครับคนไหนต้องการนะครับผมมวย หูแล้วก็มวยพักยกนะครับผมมวยพักยกก็ให้การเงินมั่นคงมากเลยก็ไปเลยทวีศักดิ์เล็กนะครับพิมพ์เข้าไปภาษาไทยนะครับมวยหูทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์นะครับทำมวยพักยกอยู่ก็กินผมไปเป็นแสนแล้ว <laughs> วันแรกก็ได้อยู่นะครับเกือบหมื่นนี่แหละวันที่สองแปดตัวแม่งผิดหมดวันที่สามสี่ตัวแปดตัวผิดหมดแล้วก็โทษเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนเล่น เขาก็ให้เครดิตเรานะขอบคุณด้วยนะครับผมชกเสร็จผมก็จะเคลียร์เขาทยอยเขานะก็เหลือไม่กี่หมื่นแต่เสียไปแล้วเกือบแสนนี่แหละ นะครับแต่เรื่องการเงินนะครับมั่นคงมากเลยพิมพ์ภาษาไทยนะครับผมมวยหูทวีศักดิ์เล็กนะครับผมหรือว่าทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์นะครับทำมวยพักยกอยู่นะครับนะ ก็ไปได้การเงินบอกคำเดียวว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เอินโอนให้แล้วนะครับผมจะได้เสียอะไรก็คือมวยหูทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์นะครับบางทีก็จะอัดไลฟ์สดหรืออาจจะอะไรทักเข้าไปในกลุ่มเขาเลยทักไปถามได้นะครับคนไหนต้องการเล่นมวย โอนแบบเงินสดทักเข้าไปเล่นเขาเลยแล้ววินาทีต่อวินาทีแล้วก็พักยกสามารถเล่นได้นะก็คือมวยหูทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์นะครับผมจำกันได้บ่ครับพี่ร้อง เต้นนาห้านบ้านหมุน กระจักเด้อครับเด้อบางทีอยู่บ้านหมุนเนาะก็หมอลำมีทุกวันนะครับผมหยุดซ้อมเมียก่อนครับผมเด้อก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่นะครับผมนะตอนนี้ก็มีแต่ความรักเพิ่งเข้าบ้านได้สองวันนะครับผม ก็นอนอยู่ห้องออฟฟิศปลากับนอนห้องค่ายมวย แดงเดียดครับผมชอบอะไรครับผมชอบลิเวอร์พูลนะครับผมนะขอบคุณครับได้ครับผมเพื่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับผมมวยพักยกนะครับผมทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์นะครับการเงินมั่นคงมากเลยเหมือนกันนะครับ ทุกวินาทีทุก มวยพักยกก็สามารถเล่นได้นะไม่ต้องไปเวทีมวยนะอันนี้ก็โฆษณาให้กันเลยเพราะว่าเขาไปเล่นแล้วอันนี้คือความผิดที่ผมผิดเองผมผิดแปดคู่ <laughs> แปดตัวผิดหมดวันพฤหัสโน่นนะเมื่อตั้งแต่ ก่อนจะชกอีกนะครับวันศุกร์ผิดอีกวันเสาร์ผิดอีกวันอาทิตย์ผิดหมด <laughs> โอนเงินวันเหลืออยู่น่าจะสองหมื่นนี่สองหมื่นนิดนี่แหละก็บอกเพื่อนไปแล้วต่อยเสร็จครับผมนะ ก็ถือว่าสุดยอดมวยลาวไปมวยลาวนะครับผมน้องเจ๋งจากบินพรุ่งนี้นะครับตอนเช้านะครับไปชกที่มาเลเซียชิงแชมป์ด้วยนะครับผม แล้วก็เพชรนินจาหายไปไหนครับผมไปร้องเพชรนินจาหายไปก่อนโควิดรอบสองจะมาแล้วครับนะครับผมนะ ส่วนผมภูมิใจนะครับบางคนนักมวยนะครับสมัยก่อนก็อยากได้แชมป์มากคำว่าแชมป์ลุมพินี นะครับเส้นนี้นะครับผมก็ผมได้จากหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์น่าจะเป็นโชคปิชานะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่เข็มขัดเส้นแรกของผมนะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์ได้จากพี่ขุนศึกเล็กนะครับผมที่ที่เขามีเรื่องที่ว่าฆ่าพ่อตัวเอง ก็ฤทธิ์ฤทธิ์ฤทธิ์ของยานะครับนะผมอยากให้ อยากให้ยาเสพติดหมดจากประเทศเราเร็วๆมากนะครับเพราะว่ายาเสพติดตอนนี้ทำลาย ประเทศเราเยอะมากยิ่งถูกนะครับผมยิ่งถูกยิ่งถูกกว่ากาแฟเม็ดละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ และตอนนี้ก็ทำให้คนบ้าเยอะมากฆ่าพ่อฆ่าแม่นะครับ